รักชักศอกของเธอ ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกัน คือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์
ธง ธง ธงธง
อืม
ว่ายน้ำอยู่เหรอธง
กำลังว่ายน้ำกันเชียงอยู่เลยเนี่ยพี่จะบ้าเหรอพี่กำลังแต่งเพลงนี่แต่งเพลงพิเศษให้โชดอยู่
แต่งเพลงเหรอ แต่งเพลงพิเศษให้โชติเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยทำไมอ่ะต้องแต่งเพลงให้ด้วยอ่ะ
เอ้านี่อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ เป็นนักดนตรี
อ๋อ
ก็ต้องแต่งเพลงเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักสิพี่อืม
อ๋อพอเป็นนักดนตรีก็ต้องแต่งเพลงให้
ใช่เนี่ยนั่งคิดมา4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อันนี้ถูกเลยถูกเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบ จะให้ของกะโหลกกะลามันก็ไม่ใช่คนอื่นก็ให้ได้
จะต้องเป็นของชิ้นเดียวในโลกที่เราสามารถทำให้เขาได้ไม่เหมือนใครแน่นอน
แต่งเพลงให้เลย
ถูกต้อง
เฮ้ยเยี่ยมมากเสร็จยัง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง ขอลองฟังก่อนพี่ขอลองฟัง
จะดีเหรอ
ไอ้นิดนึง
แต่งให้โชดไม่ยอมฟังก่อนได้ไงเล่า
โอ้ยเทสไง
อ๋อ
เป็นคนแบบเฮ้ยวัดมาตรฐานว่าเฮ้ยผ่านไหม
คือเผื่อมันไม่ดีจะได้ต้องแก้
ใช่
โอเคได้
มา โห สุดๆคอร์ดนี้มันสุดๆเลยพี่ว่ามันใช่เลยมันต้องเพราะมากแน่
ยังไม่เสร็จโอ้โหให้ร้อยเล่นจบก่อนแล้วค่อยพิจารณ์ได้ไหม
โอ้ดูด้วยขอโทษ
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
พี่ขอโทษเอา
ตั้งใจฟังคนกำลังลมติสนะลมติส
นะ
หลับตาผ่อนคลายคิดถึงคนที่เรารักเขาไว้นะ
ตา
จบแล้ว
โอ้ โห
เป็นไงสุดยอดไหมโอ้โหเพลงนี้คิดมา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ทงไปแค่นี้เองเหรอ
คอร์ด C major 7 application
มันเป็นคอมพิวเตอร์แล้วล่ะ เดี๋ยว
มันเป็นคอร์ดใหม่ที่คิดมา
ธงคิด4 ชั่วโมงแค่นี้
4 ชั่วโมงแล้ว
ธงให้เพลงบรรเลงอย่างเงี้ยเหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่แหน เล่นมุกกลับก็ไม่ได้อ่ะตั้งใจฟังใหม่อันนี้ของจริงละ
โอ้โห อ่ะ
เพียงแค่พบเธอ ใจฉันก็อาจ ง ละเมอแต่เธอทุกๆวัน เพียงแค่รู้จัก ใจฉันก็บอกฉัน ว่าเธอคือคนนั้นเธอจะย้ำจะซ้ำเติมฉันแค่ไหน ยังไงก็ยอมให้เธอย้ำยีทุกปีหนักกว่านี้ก็ยังไหว เพราะรักเธอยังไงอยากให้รู้เอาไว้นะอีโห Yeah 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 อีโห เป็นไงพี่โอ้โหสุดยอด
ธงมั่นใจเหรอ
โอ้โห
ว่าจะ
นี่4 ชั่วโมง นั่งอยู่ตรงนี้4 ชั่วโมงมันมั่นใจได้ไงพี่
คือจะให้ชวดจริงๆเหรอ
เอ้า
ขอพี่ขอท่อน
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่
สุดท้ายหน่อยไอ้ที่มันย้ำๆอะว่าอะไรนะ
ท่อนจบใช่ไหม
เออเออเออ
ที่พีคๆเลยนะ
อืมอืม
โอ้ท่อนนี้ท่อนขายผมเลยเนี่ยโทษฟังนี่ต้องรู้สึกว่ารักผมมากขึ้นแน่นอน
เออ
เพราะรักเธอยังไงอยากให้รู้เอาไว้นะอีโห โอ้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  เฮ้ยพี่นุ
รักเธอ อีโหดจัง
อีโหด เฮ้ยพี่เป็นมากแล้วเนี่ย
มันโดดนะ
โอ้โห
มันโดด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะลูกนะ โอ้โหกินนมนะลูกนะ
มันอยู่ย่ำ
ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะ
ย่ำยี ย่ำยี
โอ้โห
ย่ำยีเลย
ตรงกับชีวิตขนาดนี้เลย